สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เรามาพบกับ แกงป่าพวงไข่นะครับผม วัตถุดิบผมก็จะไปซื้อพวงไข่ที่มีไข่ไว้อยู่นะครับผม แล้วผมก็จะเตรียม เครื่องแกง ผมก็จะใส่น้ำไว้เลยนะครับผม จะใส่น้ำเครื่องแกงแล้วก็ตุ๋นไว้ให้เขาจนเดือดดีนะครับผม อยากจะใส่น้ำประมาณไหนเราก็ดูนะครับผม ทีนี้ผมก็จะปรุงผงชูรสนะครับผม วัตถุดิบผมก็จะมี พวงไข่นะครับผมที่มีไข่ด้วย แล้วก็ จะเป็น มะเขือเปราะนะครับผม มะเขือเปราะกระชาย แล้วก็พริกไทยสดนะครับผม อันนี้ผมก็จะใส่รสดีไปหน่อยนะครับผม แล้วก็จะมีพริกไทยสด แล้วก็ ใบมะกรูด กระชายหั่นแฉลบนะครับผม แล้วก็ มะเขือเปราะหั่นไว้นะครับ แล้วก็จะมี ใบยี่หร่านะครับผม ผมก็จะใส่ใบยี่หร่า พอน้ำเดือดดีๆแล้วเราปรุงรสหน่อยหนึ่งปุ๊บเราก็ทีนี้เราก็จะใส่ ผมก็จะใส่ พวกเครื่องในก่อนนะครับผม พวกไส้ก่อนนะ จะใส่ไส้ไปก่อน พวงไข่นะครับผม แล้วนี้เราก็จะใส่ไข่ คือแบบตลาดเขาสดมากเลยนะครับผม ผมไป ตลาดสนามบินนะครับผม สนามบินเครือสหพัฒน์ชลบุรีนะครับผม ดูพวงไข่เนื้อแน่นๆเลยนะครับ น้ำเดือดๆแล้วทีนี้เราก็ใส่ไปเลยครับผม เราพยายามอย่าไปคนเขานะครับผม เราอย่าพยายามอย่าไปคน ถ้าไปคนเขามากแล้วมันจะคาวนะครับผม เราอย่าไปคน วัตถุดิบผมก็เป็นแกงป่านะครับผม ซดน้ำร้อนๆ ตอนเย็นๆ ตอนเช้าเนี่ย คือรู้สึกแบบสดชื่นมากนะครับผม ถ้าเราได้ซดน้ำเขาร้อนๆ เราก็พอดีผมจะไม่คนนะครับผม ผมจะค่อยเกลี่ยเขานิดๆหน่อยๆนะครับผม รอจนเขาเดือดนะครับ รอจนเขาเดือดอีกครั้ง ผมก็จะใส่เน้นใส่พวกพวงไข่กับพวกไข่ไปก่อนนะครับ เพราะพวงไข่มันจะมีพวงไข่แก่ที่ค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะครับ เราก็จะใส่ไปก่อน แล้วไข่มันก็ค่อนข้างจะสุกยากนิดนึง ผมก็จะมีทั้ง ใบกะเพรานะครับผม แล้วก็เป็นใบยี่หร่านะครับผม ใบยี่หร่านี่เพิ่มความเผ็ดร้อนแรงนะครับผม ทีนี้ผมก็จะใส่ มะเขือเปราะนะครับ ที่ผมหั่นไว้นะครับ มันก็จะสุกพร้อมกันกับพวกพวงไข่กับไข่เลยนะครับผม เราก็จะใส่ตามไป น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับผม พอดีน้ำมันมาเจอกับพวกพวงไข่มันก็เลย drop ลงไปหน่อยนึงนะครับผม พอเขาเริ่มเดือด ยังไงก็ฝากช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นฝันและกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป นี่ก็จะมีใบมะกรูดนะครับผม แล้วก็จะเป็นพริก ชี้ฟ้าหั่นแฉลบ แล้วก็กระชายนะครับผม เราก็จะใส่เข้าไปนะครับผม พร้อมไปกับตามไปกับมะเขือกับพวงไข่เลยนะครับผม ให้เขาส่งกลิ่นหอมครับ ไอ้วัตถุดิบตบท้ายของผมก็จะเป็น ใบกะเพรานะครับผม ใบกะเพรากับใบ ยี่หร่านะครับผม เมนูง่ายๆนะครับผมเพื่อนๆใครก็ทำกันได้นะครับผม เราก็มีแค่เครื่องแกงเผ็ดนะครับผมแล้วเราก็ใส่น้ำปรุงใส่น้ำไปเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เขาน้ำเดือด อันนี้ผมก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงอย่าใส่เยอะนะครับผมบางคนก็ไม่ชอบหวาน เราก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับผม ยังไงก็ฝากช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการฝันกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ เมนูง่ายๆครับผมจะพยายามลงเมนูง่ายๆ ที่ทุกคนใครก็ทำตามกันได้นะครับ นี่ผมคนประมาณนี้นะครับผมดู แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับผมอีกหน่อยผมก็จะใส่ใบกะเพรากับใบผัก ใบโหระพา ใบยี่หร่านะครับผม นี่เราก็ชิมก่อนนะครับ ลองทำดูนะครับผมทานกับข้าวสวยร้อนๆแบบโอ้สดชื่นมากเลยนะครับผม อันนี้ก็ขาดเค็มไปนิดนึงนะครับผมเราก็ ใส่ตามเราก็ปรุงตามใจชอบของเรานะครับ พยายามอย่าไปคนเขานะครับผมเวลาเราใส่พวกนี้ พอคนไปปุ๊บมันจะกลิ่นคาวกลิ่นอะไรนะครับผม เริ่มหน้าตาเริ่มมาแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม ก็เป็นพยายามจะหาเมนูง่ายๆมาให้เพื่อนลองทำทานกันดูนะครับผมบางทีผมก็ อยากจะไลฟ์สดด้วยแต่บางทีไม่ค่อยมีเวลานะครับส่วนมากจะติดงานทำงาน นี่ก็พอดีตอนเย็นนี้มีเวลาครับผมก็ เตรียมของซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม เมื่อวานผมซื้อพวงไข่อันนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ70 บาทนะครับผม ผมซื้อที่ตลาดสนามบิน เครือสหพัฒน์นะครับผมชลบุรี แล้วก็จะเป็นเครื่องเราก็จะซื้อ มันจะมีเครื่องอยู่นะครับผมแค่ถุงละ20 บาทนะครับเครื่องของเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงเผ็ดนะครับผมแกงป่า ก็จะประมาณนี้หน้าตาผมก็ ทำเป็น เมนูง่ายๆนะครับผมซดน้ำร้อนๆว่าโอ้กินแล้วชื่นใจมากเลยนะครับ แต่พอดี <laughs> ไม่ได้ทำคลิปกินไปนะครับผมคลิปอันนี้ก็เลย ทำแต่คลิปอาหารให้ดูนะครับผม ทีนี้ปุ๊บพอเริ่มเดือดดีแล้วทีนี้ผมก็จะใส่ อันนี้ก็จะเป็นใบยี่หร่ากับใบกะเพรานะครับผมใส่ลงไปทีหลังเลยเพราะเขาจะค่อนข้างจะสุกง่ายนะครับผม คนปุ๊บแล้วเขาสลดดีปุ๊บเราคนปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะตักใส่ถ้วยนะครับ หน้าตาเป็นแบบ ทานง่ายทำแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับผมนี่ผมใช้เวลาทำแค่ 6-7 นาทีเองนะครับผม กับข้าวมื้อนี้เราก็ได้กินกันทั้งครอบครัวแล้วนะครับไงก็ฝากช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับผมพอโอเคแล้วผมก็จะเบาแก๊สเบาไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ผมก็เริ่มตักใส่ถ้วยนะครับ มื้อเย็นนี้สำหรับ ของบอยซังนะครับผมเลิกงานมาเหนื่อยๆทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง หุงข้าวเตรียมไว้รอ ทีนี้เราก็ได้กินอาหาร ที่เราทำเองนะครับผมง่ายๆดีกว่าเราไปซื้อครับผมอันนี้ผมกินทีมื้อเย็นมื้อเช้าได้เลยนะครับ เราสามารถกินได้ทั้งมื้อเย็นมื้อเช้า คือแบบสบายๆเลยนะครับผมซดน้ำร้อนๆชื่นใจนะครับ โล่งคอครับสำหรับคนเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยครับผมโอ้โล่งคอสบายเลยครับผมยังไงก็ฝากช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ